อยากวางแผนกลยุทธ์และสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ เพื่อความสำเร็จให้ธุรกิจระยะยาว สามารถเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายให้กลายเป็นลูกค้าประจำและกลับมาซื้อซ้ำด้วยหลักการ Digital Content Marketing ไปกับหลักสูตร Digital Content Marketing จาก STEPS Academy ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้เทคนิค Content Marketing แบบมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสร้างคอนเทนต์เพื่อการสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์ เทคนิคการหาไอเดียคอนเทนต์เพื่อตอบโจทย์การสร้างความสัมพันธ์ และยอดขายบนโลกออนไลน์ พร้อมกับการวางแผนคอนเทนต์เพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายอย่างมีแบบแผนและชั้นเชิง ถ่ายทอดประสบการณ์โดยคุณเอมี่ณัฐวีตันติสัจธรรม ผู้ก่อตั้ง STEPS Academy ที่ปรึกษา นักเขียน วิทยากรทางด้าน Digital Marketing พัฒนาทักษะนักการตลาดบนโลกดิจิทัลไปกับ STEPS Academy สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Account @STEPS Training.